สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kewalin's Style ก๊อฟ Kewalin's Style นะคะ ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอแบบนานมากๆเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะ ก็เลยจะมีเทคนิคนะคะ มี trick ดีๆในการโพสท่าแบบทำให้สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ดูผอมดูเพรียวมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องเกี่ยวกับสาว plus size นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการแต่งตัวการกินไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีท่าโพสยังไงบ้างที่จะทำให้สาวอ้วนอย่างเรานะคะ โพสแล้วดูผอมดูเพรียวดูดีนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆก็ได้เห็นแบบว่าเทคนิคท่าโพสทำไงให้เราแขนลงแขนเล็กกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ